สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับตัวจอนะฮะเรียกได้ว่าเราจะมารีวิวทั้งเรื่องของตัวจอนะครับผมจากค่าย Alienware นะครับตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า เอ ดับเบิลยู นะครับ สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี และแผ่นรองเมาส์ที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่คือเกม Cyberpunk นะครับเราจะมาลองดูกันว่าตัวจอตัวนี้นะครับเล่นกับตัวเกม Cyberpunk นะครับและเล่นกับตัวการ์ดจอที่เป็นของ NVIDIA GeForce RTX Series จะเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีชาว FPSThailand ด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับตัวจอ gaming นะครับตัวจอ gaming ตัวนี้เนี่ยจากค่าย Alienware นะฮะแล้วเรามีองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกันด้วยในวันนี้คือตัวเกม Cyberpunk นั่นเองนะครับโอเคฮะท่านผู้ชมครับ Alienware ตัวนี้นะครับมีชื่อโมเดลรุ่นว่า เอ ดับเบิลยู สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี นะครับคือชื่อรุ่นของเขานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเคยเห็นตัวจอของทาง Alienware เนี่ยมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับ ตัวแรกที่เขาทำออกมาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วแต่ว่าตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมครับมีความโดดเด่นมีความสวยงามมีความล้ำค่ามากๆคือต้องบอกว่าเห็นครั้งแรกนี่คือรู้สึกว่ามันเลอค่ามากๆนะครับนอกจากคุณจะซื้อมาเล่นเกมแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณ set up เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโต๊ะโต๊ะคอมของคุณไว้เนี่ย แล้วหันหลังเจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันขี้เหร่เลยคือมันสวยมากๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหรือเฟอร์นิเจอร์ที่คุณสามารถโชว์เพื่อนได้หรือว่าโชว์คนที่มาเเจอคุณได้ที่บ้านนั่นเองนะครับหรือที่ทำงานก็ได้นะโต๊ะบอสโต๊ะบอสนะครับประมาณนี้นะฮะ Alienware ตัวนี้นะครับจะเล่นกับตัว Cyberpunk เป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงการใช้กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ Series นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดด้วยนะฮะว่า อาร์ ที เอ็กซ์ on หรือ off เนี่ยนะครับจะมีรูปแบบหรือ ลักษณะการแสดงผลยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่าจอตัวนี้นะฮะมีเขาเรียกว่า refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวจอ resolution เนี่ยอยู่ที่ สอง เค เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูฮะรายละเอียดเขาเรียกว่า สรีระรวมๆของเขาเนี่ยนะครับจะมียังไงแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูฮะท่านผู้ชมครับรายละเอียดของตัวจอตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมสมกับตัวรุ่นเลยนะฮะ สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี นะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนี้จะไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะว่า resolution เนี่ยนะครับคือสมมติถ้าเกิดดีไซน์จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วใช่ไหมแต่ว่าตัวจอเนี่ยยังคงเป็น resolution แบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี เนี่ยผมว่ามันจะยังไม่ค่อยน่าสนใจนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือมีรายละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือ สอง เค นั่นเองนะครับและที่ผมทิ้งไว้นะฮะคือ refresh rate นะครับ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ สอง ร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของจอเกมที่เป็นระดับท็อปตอนนี้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าตัวจอตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับหมุนจอให้เป็นแนวตั้งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็รวมไปถึง Response Time เป็น True หนึ่ง millisec นะฮะ Gray to Gray นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงตัวจอนี้นะครับมีฟังก์ชันที่เรียกว่า G-Sync ด้วย เป็น NVIDIA G-Sync Ultimate นะครับ ที่รองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะคือ ถ้าคุณเล่นเกมกับพวกเกมที่มันรองรับจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบ Assassin's Creed หรือแม้กระทั่งตัว Cyberpunk ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถตอบสนองแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้ภาพมันออกมา smooth ที่สุด ลื่นไหลที่สุด และที่ตัว panel จอตัวนี้ครับเป็น panel ที่เรียกว่า ไอ พี เอส หรือว่า Nano ไอ พี เอส นะฮะ Color Technology นะครับทำให้ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสีเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะแบบคือถ้าพูดกันตรงๆแบบบ้านๆนะ สีเนี่ยจะอยู่ในจุดที่ ตรงและสวยงามมากๆนะครับและในส่วนอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นในด้านของ VESA นะครับหรือ VESA Display เอช ดี อาร์ หกร้อย นะครับ รวมไปถึงตัวจออย่างที่บอกครับด้วยความที่เป็น ทู เค ครับก็จะเป็น Quad เอช ดี หรือ คิว เอช ดี Resolution แล้วนะครับ มองเห็นเพิ่มมากขึ้นจากสัดส่วนแบบเดิมที่เป็น Full เอช ดี คือเอาง่ายๆ สำหรับใครที่แบบว่าลองปรับ resolution ดูเนี่ยจะรู้สึกว่าพอเป็น สอง เค ปุ๊บพวกไอคอนต่างๆมันจะเล็กลงด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า workspace เนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ตัวจอตัวนี้ด้วยความที่เป็น ไอ พี เอส ที่เป็น panel ที่เทพกว่า ที เอ็น ทั่วๆไปนะครับ ยังมีเรื่องของ wide angle ด้วยนะครับสามารถที่จะดูได้จากระยะทุกๆระยะที่เรามองเห็นตัวจอนี้เลยนะครับบางทีเรามองเห็นตัวจอเนี่ยเราต้องมานั่งตรงกับตัวจอเท่านั้นนะครับแต่ว่า จอตัวนี้ถ้าเอียงนิดนึงก็ยังเห็นอยู่เงยนิดนึงก็ยังเห็นอยู่นะครับยังเห็นได้ชัดด้วยซ้ำและนี่ฮะท่านผู้ชมครับคือฟีเจอร์หลักๆของตัวจอ เอ ดับเบิลยู สองเจ็ดสองหนึ่ง ดี ตัวนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับนอกจากจะเล่นเกมเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นตัวจอที่สามารถใช้งานในการทำงานดีไซน์กราฟิกออกแบบต่างๆที่เกี่ยวกับสีได้ด้วยเพราะว่า panel เขาเป็น ไอ พี เอส ที่สีค่อนข้างตรงทีเดียวนะครับด้านหลังจอนะครับท่านผู้ชมครับถ้าสังเกตให้เห็นได้ง่ายเลยเนี่ยคือตัวไฟนีออนค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมานะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะ ที่อยู่ตรงเสาด้านหลังนะครับที่เป็นสีฟ้าขึ้นมาแล้วก็ที่โลโก้ Alienware ที่ขวาบนนะครับ ด้านหลังสังเกตอีกนิดนึงก็คือมันจะมี เหมือนสัญลักษณ์ของ Alienware อีกอันนึงหรือเปล่าหรือเขาตั้งใจเขียนไว้คือ อี เซเว่น หรือ อี เจ็ด นั่นเองที่ด้านขวานะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยมันสามารถที่จะ เรียงสายเข้ามาได้นะครับจากด้านหน้าแล้วมาทะลุจากออกจากด้านหลังนะครับ เป็นเขาเรียกว่า Cable Management นะครับสามารถที่จะจัดสายให้ได้สวยงามได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวปรับสวิตช์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านหลังจอถ้าเราหันเข้าหาจอเนี่ยสวิตช์จะอยู่ด้านหลังจอฝั่งขวานะครับ ส่วนขาจอเนี่ยจะดีไซน์ด้วยสีขาวล้วนเลยนะครับแล้วก็เป็นตัว V ไม่กินพื้นที่มากนะครับสวยงามหรูหราเอาละครับแล้วเรามาดูเปรียบเทียบนะครับผมกับเรื่องของ อาร์ ที เอ็กซ์ on และ off นะครับ ต้องบอกว่าตอนที่เราปิด อาร์ ที เอ็กซ์ อยู่เนี่ย ในเรื่องของน้ำในเรื่องของแสงนะครับผมแล้วก็ reflect จากตัว รถต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งเมืองต่างๆเนี่ยนะครับมันจะดูรู้สึกว่ามันแห้งๆด้านๆนะครับแต่พอเราเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ on แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือเรื่องของแสงเงานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคน รถนะครับต่างๆนะฮะจะมีเรื่องของการ reflect ที่เป็น real time มากขึ้นนะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันจะ เฮ้ยนี่แหละมันคือแสงจริงๆบางทีดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในเกมที่ present ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยเราจะแทบแยกไม่ออกว่านี่คือภาพถ่ายหรือภาพในเกมนะครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่คือเสน่ห์ของ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่อยู่ในการ์ดจอของ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Series เท่านั้นเลยนะครับ นี่ฮะประมาณนี้เลยครับภาพที่เราเปรียบเทียบกันอยู่ตอนนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ on และ อาร์ ที เอ็กซ์ off ครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะกับการเล่นเกมตัว Cyberpunk นะครับว่าการปรับเปิดปิด อาร์ ที เอ็กซ์ หรือเล่นกับตัวจอตัวนี้เนี่ยจะมีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับเอาละครับและนี่ก็คือช่วงพระเอกของเราเลยนะครับก็คือการได้เข้ามาเล่นในตัวเกมของ Cyberpunk นะครับ ตัว Driver ของตัว Windows เนี่ยผมเปิดให้เป็น G-Sync on แล้วนะครับผมแล้วก็พอเข้ามาในตัวเกมเนี่ย ในหน้า Setting ครับมันจะมีให้เลือกตรงนี้ฮะ Ray Tracing นะครับ เมนูนี้มันจะขึ้นมาให้ปรับหรือว่าเลือกใช้งานเนี่ยตามเรื่องของซีรีส์ของการ์ดจอที่เราใช้นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ คือตัวที่มี Ray Tracing อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ Series ก็สามารถที่จะ on ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เลือก Ray Tracing Lightning เนี่ย ก็คือจะเลือกสูงสุดก็คือเป็น Cycle ไปเลยก็ได้ แต่ว่าผมเลือกไว้ที่ Ultra พอนะครับ และตัวจอนะครับมันจะมีสามารถที่จะ ปรับแต่งนะครับผมโหมดของตัวจอได้ด้วยนะครับพอกดที่ปุ่มก้านก้านยาวขึ้นมาเนี่ยนะฮะก้านยาวสุดของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีแบบเป็นเมนูรวมฮะเมนูแรกก็จะเป็นพวกเกม Brightness นะครับ Input นะ Alien เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม Audio ครับเมนูต่างๆ แล้วก็ Personalize นะครับ ในในตรงเกมเนี่ยเราเราสามารถที่จะปรับโหมดได้นะครับเป็น เอฟ พี เอส MOBA นะครับ อาร์ พี จี Sport ต่างๆรวมไปถึงอีกเกมอีกสามโหมดนะฮะ นี่ก็คือ รูปแบบที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัว Response Time เราเลือกเป็น Fast Super Fast แล้วก็ Extreme ได้นะครับ ซึ่งเลือกไว้ที่ Extreme นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของตัวโหมดจอนะครับก็สามารถลองเล่นกันได้นะครับตอนนี้เรากดกดเข้ามาดูตัวเกมนะครับผมในเรื่องของการเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ แบบเต็มรูปแบบนะครับ Feeling ของตัวจอเนี่ยอย่างอย่างที่เขาบอกเลยนะคือ มันสามารถที่จะปรับตัวจอแนวตั้งได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะดึงขึ้น ดึงลงสุดนะครับแหงนจอได้อะไรได้แล้วก็อย่างที่บอกคือเอียงจอได้ เอียงเป็นแนวตั้งนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสายมัน เดี๋ยวสายมันตึงนะครับแต่จริงๆมันเอียงเป็นแนวตั้งได้เลย นี่ นี่ฮะอย่างที่บอกครับคือผมผมเอียงปุ๊บเนี่ย เอียงแบบสุดข้างๆอย่างนี้เลยก็ยังเห็นภาพอยู่นะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเรามองตรงๆเนี่ยคือภาพเขาก็ยังชัดอยู่เอียงนิดนึงก็ยังชัดอยู่นะครับ คือภาพไม่หลบแสงนะครับนี่ โอเค ระยะนี้แล้วกันแล้วความรู้สึกสบายตาของผมอย่างหนึ่งก็คือตัวจอเขาไม่ได้ดีไซน์มาเป็นกรอบหนานะครับตัวจอนี้เขาเป็นจะใช้คำว่า borderless design เลยก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ มันรู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในตัวเกมจริงๆนี่ฮะ อุ้ย smooth มากนะ ไม่รู้เป็นเพราะผมไม่ค่อยจะเล่นเกมแนวนี้บ่อยหรือเปล่านะครับ แต่คือตัวเกมเนี่ยกับภาพที่เขาแสดงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น G-Sync หรือว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับมัน ค่อนข้างจะตอบสนองได้ดีมากนะครับกับ Ray Tracing ที่ คือ Ray Tracing จะเป็นในเรื่องของแสงภาพแล้วก็การประมวลผลในด้านของตัว เอ่อ ความพลิ้วไหวต่างๆที่เกิดขึ้นระบบ Physical ในในเกมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับ เราเดินมาถึงตรงนี้นะครับเราลองปรับให้มันเป็น Ray Tracing แบบ Ultra นะครับที่เขาบอกก็คือมี Ray Tracing Ultra Ray Tracing Medium แล้วก็ Ray Tracing Medium กับ Ultra สองอันนะครับแล้วก็เป็นแบบ Ultra เลยแล้วก็นี่ไล่เรียงลงไป Ray Tracing Ultra เนี่ยคือผมบอกเลยนะว่า อาจจะต้องอยู่ในจุดของการใช้งานกับพวก สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับก็จะทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็ภาพจะสวย คือผมรู้สึกเลยนะว่าพวกการสะท้อนแสงของภาพเนี่ยนะครับมัน มันชัดเจนขึ้นคมขึ้นนะครับ คมขึ้นมากๆแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ แสงที่ถูก render อย่างแบบ real time อะครับมันมันทำได้ดีกว่านะครับ มันชัดเจนในเรื่องของ reflect อะฮะ reflect ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวรถแล้วก็ ถ้าเราลองปิด มาเป็นแบบอ่ะ low เลยแบบภาพต่ำเลย เราเราเราจะรู้สึกว่าภาพมันจะ ไม่มีมิตินะครับนี่นี่คือนี่คือที่ผมรู้สึกทันทีเลยนะกับกับการปรับภาพนะครับ นี่แหละฮะเข้ามาเล่น แต่เรื่องของจอครับเรื่องของความที่เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ มันมันเนียนตามากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวจอที่เป็น G-Sync ด้วยผมว่าสองอย่างที่ทำให้ตัวจอตัวนี้มีความโดดเด่นนะคือเรื่องของดีไซน์ที่เป็น borderless นะครับคือมันไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีกรอบจอมาทำให้เรารู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าเกะกะสายตาเรานะครับแล้วก็ รวมไปถึงตัวจอเนี่ยนะครับ มีในเรื่องของการที่เป็น refresh rate สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัว response time หนึ่ง millisec ด้วย เล่นเกม เอ ฟ พี เอส ทุกรูปแบบบนโลกใบนี้คือมันลื่นไหลมากๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปปรับเป็น Ray Tracing Ultra อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะฮะในเรื่องของการปรับให้ดูเลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยนะครับมันเป็น ในรูปแบบประมาณไหนยังไงนะครับโอ้โห เดินเข้าใส่กระสุนซะงั้นนะครับ ก็เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับกับตัว Cyberpunk นะครับก็ใครที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้กันดีว่าเขาถูกดีไซน์มาร่วมกับตัว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ Series ด้วยนะครับใครที่มีตัว อาร์ ที เอ็กซ์ Series ก็ควรที่จะมาลองเล่นอย่างยิ่งกับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับประมาณนี้ฮะเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าการเล่นกับตัว Cyberpunk เกมนี้เนี่ยนะครับคือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้นะ เล่นกับตัวจอคือต้องบอกว่าเกมดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นกับสเปคเครื่องที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเนี่ยแล้วตัวจอเนี่ยก็จะมาตอบสนองในเรื่องของการ sync ภาพแล้วก็รวมไปถึงการแสดงภาพที่สวยมากๆนะครับคือตัวจอพอเป็น gaming และเป็น ไอ พี เอส เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าตัวจอมันภาพมันสวยกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงความลื่นไหลในการเล่นนะฮะ และจากที่ผมดูนะครับสีของจอถือว่าไว้วางใจได้ประมาณหนึ่งคือผมอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบ graphic designer หรือว่าคนทำรูปหรือการดีไซน์ที่มันจิตจลักษณะแต่ผมรู้สึกว่าสีที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็สดใสนะครับคือให้ความรู้สึกว่ามันน่าจะตรงประมาณนึงเลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ขอพูดว่าตรงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ที่จะเป็นมืออาชีพด้านนั้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าข้อดีของจอตัวนี้นะครับคือมีความเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวจอเนี่ย resolution อยู่ที่ สอง เค เลยนะครับก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแล้ว response time หนึ่ง millisec นะฮะซึ่งเป็นสเปคหลักๆที่จอ gaming ควรจะมีนะครับดีไซน์ที่ใช้คำว่าโคตรสวยฮะท่านผู้ชมครับคือสวยธรรมดาคงเอาไม่อยู่สำหรับจอตัวนี้นะฮะ คือจอสวยมากใครที่รักสีขาวชอบความมีไฟสีฟ้าและกลิ่นของความเป็น Alienware ชัดมากๆนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆเช่นพวก G-Sync ก็สามารถเล่นเกมกับ NVIDIA G-Sync อื่นๆได้เช่นกันนะครับนี่คือจุดเด่นของตัวจอตัวนี้นะฮะแล้วก็ เรื่องของการเล่นเกมและความลื่นไหลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะครับคือดีมากๆนะฮะตัวนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า ฟังรีวิวกันไปแล้วเนื้อหาสาระเนี่ยครบถ้วนกันไปแล้วนะครับ Alienware แล้วก็ตัวทางเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยเขามีของมาแจกด้วยนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ฟังหรือดูมาถึงตอนนี้นะครับเตรียมไว้เลยนะฮะมาคอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปกันเลยนะครับว่าพวกคุณเนี่ยชื่นชอบจอตัวนี้เพราะอะไรนะครับแล้วมีสเปคส่วนไหนบ้างที่คุณชื่นชอบนะครับใครที่คอมเมนต์ได้ถูกใจทีมงานของเรานะครับรับไปเลยนะฮะในส่วนของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ อ่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยห้ารางวัลนะห้ารางวัลซึ่งมันจะมีอีกเวอร์ชันนึงด้วยแต่ว่าวันนี้เราได้มาแค่เวอร์ชันเดียวนะครับ แล้วรวมไปถึงนะครับตัวเสื้อที่ผมใส่อยู่ เสื้อที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับมีโลโก้ อาร์ ที เอ็กซ์ จาก NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัว Alienware นะครับสีที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือสีเขียวนะฮะขออนุญาตลุกไปหยิบสีดำให้ดูอีกตัวหนึ่งด้วยปั๊บนี่ฮะสีดำนะครับคือด้านหลังจะมีอย่างนี้ด้วยฮะ Alienware The Ultimate Play with NVIDIA GeForce RTX นะครับ โอ้โห คือใส่แล้วรู้สึกว่าเป็นเกมเมอร์แบบเต็มรูปแบบเลยนะ นี่ครับ เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นเสื้อที่สามารถสลับใส่ข้างในข้างนอกได้ด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย อ่ะ พลิกมาเป็นแบบนี้นี่ก็จะเป็นเนื้อผ้าอีกแบบหนึ่งแล้วก็ข้างในก็จะมีลายเหมือนกันเลยนะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เฮ้ย ผมว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสอง สองมิติ สองด้าน สามารถใส่กับด้านได้สีน้ำเงินและสีดำนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล นะ แต่ว่าเป็น เอ็กซ์ แอล ที่แบบเป็นแจ็คเก็ตอะท่านผู้ชมมันจะรัดรูปนิดนึง เออ ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ โอ้โห แล้วก็มี plate นี่ เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มีความหนาแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่ามันมีคุณภาพมากๆนะท่านผู้ชม แล้วก็อย่างที่บอกครับ คือมันใส่ได้สองด้านนะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้มีรอยตะเข็บอะไรนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นี่ด้านนอกมันเป็นสีเขียวนะ ขออภัยนะ ด้านในเป็นสีดำนะอย่างเฟี้ยวฮะท่านผู้ชม นี่ มีเหมือนกันนะครับ คือด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนผิวแบบ เป็นผ้าที่หนาๆหน่อยแต่ด้านในจะคล้ายๆผ้าร่มนะครับเนี่ยด้านในจะคล้ายๆผ้าร่มหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่รูปแบบหรือว่าสีที่คุณอยากจะเลือกใส่นะครับ นี่คือของรางวัลนะครับ เสื้อสองตัวนะครับ เสื้อสองตัวแผ่นรองเมาส์ห้าชิ้นนะครับ นี่คือเจ็ดรางวัลที่คุณจะได้รับไปนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วคอมเมนต์ถูกใจทีมงานว่าเฮ้ยสมมติยกยกตัวอย่างนะ ผมชอบจอตัวนี้ครับแม่งโคตรสวยเลยครับพี่ แล้วก็เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เต็มรูปแบบ รวมไปถึง response time หนึ่ง millisec นู่นนี่นั่น ก็บรรยายกันมาดูนะครับ ใครที่เขียนเรื่องความให้เราได้เตะตากรรมการรับไปเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวติดต่อไปเอาชื่อที่อยู่ แล้วก็ส่งของให้ถึงบ้านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Alienware นะครับ ทางด้านของ NVIDIA และตัวเกม Cyberpunk วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกัน แล้วก็ฝากกันไว้แล้วครับ กด subscribe ในช่อง FPSThailand นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับการที่เราจะไม่พลาดคลิปหรือทุกคอนเทนต์รีวิวของเราในช่อง FPSThailand นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ